ตอนที่เก้า หวานรัก เมื่อคืนเธอบอกเขาแล้วว่าตอนเช้าเธอจะหว่านข้าว แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านและคนรู้จักมาช่วย เขาก็เลยตั้งใจจะมาช่วยด้วย แม้ว่าจะได้นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วเด็กก็รีดพลังของเขาไปเยอะพอสมควร ตามคำขอของเขานั่นแหละ แต่เขาก็ตื่นเช้ามาด้วยความกระตือรือร้น และไม่คิดว่าจะมีเรื่องมาทำให้อารมณ์ขุ่นมัว เจ็ดโมงครึ่ง เขาขับรถมาจอดหน้าบ้านเธอ ถือว่าเช้าพอสมควรสำหรับวันหยุด แต่เขาก็ยังมาช้ากว่าคนอื่นๆ ทุกคนอยู่ที่แปลงนากันหมดแล้วตอนเขามาถึง พอลงจากรถ เขาก็เดินไปที่นั่นเลย เพราะแปลงนาอยู่ติดบ้าน ตอนนี้นาทุกแปลงถูกไถและคราดเรียบร้อย และคนเจ็ดคนกำลังช่วยกันหว่านเมล็ดข้าวกันอยู่ในนาทั้งสี่แปลง เขาเห็นเธอแล้ว ถึงตอนนี้ยายตัวแสบของเขาจะสวมหมวกไม้ไผ่สานใบใหญ่ ปิดหน้าปิดตา แต่เขาก็จำเธอได้ทันที แคน เขาเรียกเธอ เธอหันหน้ามาตามเสียงเรียกของเขาทันที แล้วก็เสียหลักเพราะการหมุนตัวอย่างรวดเร็ว ขณะที่ขาทั้งสองข้างฝังอยู่ในโคลนเหลวที่มีน้ำเจืออยู่ แต่ว่าคนยืนหว่านข้าวอยู่ห่างกัน ก็ไม่ปล่อยให้เธอล้มลงคลุกโคลน เพราะอีกฝ่ายดึงแขนเธอไว้ทัน และไม่รู้ว่าออกแรงมากเกินไป หรือไม่ได้ตั้งใจ แต่ตอนนี้เธอก็เข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของฝ่ายนั้นแล้ว บูรพา เมื่อคืนเธอไม่ได้บอกเขาเลยว่าบูรพาจะมาช่วยหว่านข้าวในเช้านี้ พอเห็นว่าเป็นผู้จัดการคลังสินค้า ความหึงหวงก็ดึงสติออกไปจากร่างง่ายๆ ลืมหมดว่าเสื้อผ้ารองเท้าที่ใส่มา ไม่ใช่ชุดที่พร้อมจะลุยโคลน แคน เสียงเรียกดังขึ้นเป็นครั้งที่สอง ทำให้ค้ำคุณขยับตัวออกจากอ้อมแขนของบูรพาทันที ขณะที่บูรพาก็ยอมปล่อยแต่โดยดี เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายสามารถทรงตัวได้เองแล้ว ขอบคุณนะคะ ถ้าพี่บิ๊กไม่ดึงไว้มีหวังได้ลงไปนอนคลุกโคลนแน่ๆ ค้ำคุณขอบคุณอีกฝ่าย แล้วหันไปมองคนที่เพิ่งมาถึง เขาไม่ได้เดินมาหาเธอ แต่ลงมาอยู่ในแปลงนาแล้ว แล้วตอนนี้เขาก็พยายามที่จะดึงขาในรองเท้าให้ก้าวต่อ เธอคิดว่าแบบนั้นนะ นั่นทำให้เธอหลุดหัวเราะออกมาด้วยความขำ แคนไปดูคุณองศาก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่หว่านตรงนี้ต่อเอง บูรพาบอกกับเจ้าของแปลงนา แต่ก็ยอมรับว่าอึ้งไปเหมือนกัน ตอนเห็นเจ้านายกระโดดลงแปลงนา โดยไม่ห่วงว่าจะเลอะเทอะเปรอะเปื้อน ทั้งที่ใส่แบรนด์เนมจากหัวจดเท้า งั้นเดี๋ยวแคนมานะคะ ค้ำคุณบอกกับอีกฝ่าย แล้วสะพายตะกร้าเมล็ดข้าว เดินลุยดินโคลนไปหาคนติดหล่มโคลนอยู่ข้างคันนา สภาพเขาตอนนี้ดูไม่จืดเลยล่ะ นึกยังไงกระโดดลงมาแบบนี้คะ นี่แปลงนานะ ไม่ใช่สระว่ายน้ำ เธอถามยิ้มยิ้ม ไม่รู้ว่าจะขำหรือสงสารคนตัวโตดี แต่เขาก็ไม่ได้ยิ้มให้เธอหรอก เธอคิดว่าพอจะรู้สาเหตุอยู่เหมือนกัน ทำไมไม่บอกป๋าว่าบุรพาจะมาช่วยหว่านข้าว แคนบอกนะ แค่ไม่ได้ลงชื่อเฉพาะเจาะจงแต่ละคน ได้คำตอบกลับมา ขณะที่เจ้าตัวทำหน้าใสซื่อไร้เดียงสา เขาก็นึกมันเคี้ยวขึ้นมาง่ายๆ ทั้งที่ความไม่พอใจยังกรุ่นๆอยู่ข้างใน เขายกมือขึ้นไปวางบนหัวของยายตัวแสบ โยกเบาๆ แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มน่ารักสดใสของเธอในตอนนั้น เขาจะปั้นหน้าบึ้ง ทำตาขุ่นต่อก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ ยิ้มแล้ว เขาส่ายหน้าน้อยๆ ก็ตามนั้นแหละ ยอมแพ้เด็กราบคาบ กินอะไรมาหรือยังคะ พอเขายิ้มออก ค้ำคุณก็ถามเรื่องปากท้องก่อนเรื่องอื่น ยัง งั้นไปหาอะไรกินในบ้านก่อนดีไหมคะ แล้วแคนล่ะ แคนกินแล้วค่ะ คนอื่นๆก็กินแล้ว แคนต้องหว่านข้าวต่อ อยากให้เสร็จก่อนเที่ยง ป๋าไปหากินเองได้ไหม เธอจ้างรถคนในหมู่บ้านนี่แหละมาไถและคลาดให้ ตั้งแต่หกโมงเช้า แล้วเธอก็ตื่นมาทำอาหารเตรียมไว้เลี้ยงคนตั้งแต่ตีห้า โดยมีอาภามาช่วยทำด้วย ส่วนปู่กับอาคำเตรียมเมล็ดข้าวไปไว้ที่แปลงนาตั้งแต่เช้า หกโมงครึ่ง พอทุกคนมากันครบ ก็กินข้าวเช้าด้วยกัน ก่อนจะพากันลงไปที่แปลงนาเพื่อหว่านข้าว เมื่อคืนก่อนเขากลับ เธอก็บอกกับเขา เพราะเขาบอกว่าจะมารับเธอไปที่ห้อง แต่เธอปฏิเสธ เพราะติดหว่านข้าว เขาก็เลยเปลี่ยนใจ บอกว่าจะมาหาเธอที่บ้าน ไม่เป็นไร ยังไม่หิวเท่าไหร่หรอก ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกินก็ได้ หืม จะช่วยเหรอคะ พอเด็กสาวเบิกตาโต ทำหน้าแปลกใจ เขาก็ส่ายหน้าน้อยๆ เมื่อคืนบอกแล้วนะว่าจะมาช่วย ตอบแทนที่เด็กช่วย ไม่ต้องพูดต่อเลยค่ะ องศาหัวเราะรับเสียงห้ามปรามเจือเอ็ดเขาไกลๆ ขณะที่แก้มเนียนซับสีชมพูระเรื่อต่อหน้าต่อตาเขา อายทำไมเรื่องธรรมชาติ เธอส่งค้อนวงเล็กออกไปทันที แคนควรภูมิใจที่ทำให้ป๋ามีความสุข ยังไม่หยุดอีก เธอทำเสียงเอ็ดเขา แต่ความจริงจังคงน้อยไป เธอเลยได้ยินเสียงหัวเราะของเขาอีกครั้ง ตกลงจะไม่ไปกินข้าว ช่วยแคนก่อน จะทำเป็นไหมคะเนี่ย คนเราต้องมีครั้งแรกทั้งนั้นแหละ เหมือนป๋าเป็นคนแรกของแคนไง ป๋า องศาหัวเราะอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าทุกครั้ง จนบูรพาที่กำลังหว่านข้าวอยู่ไม่ไกล อดหันไปมองสองหนุ่มสาวไม่ได้ ตอนนั้นป๋าสอนแคน ตอนนี้แคนก็สอนป๋า เขายังมีความสุขกับการกระเซาเย้าหยอกคนตัวเล็ก ได้ยิ้มเต็มใบหน้าตอนที่อีกฝ่ายตวัดสายตาค้อนจนตาคว่ำ ที่หยุดปากเขาไม่ได้ แต่ตอนนี้ต้องช่วยดึงป๋าออกจากหลุมก่อน ค้ำคุณหัวเราะอีกครั้ง ตอนเห็นเขาทำหน้าปั้นยาก ขณะก้มลงมองขาตัวเอง ไม่กล้านึกภาพรองเท้าเลยเนี่ยว่าจะอยู่สภาพไหน แล้วดูชุดที่ใส่มาสิ จะช่วยหว่านข้าวหรือจะมาเดินแบบ องศายกมือขึ้นวางบนหมวกสานใบใหญ่ โยกหัวคนตัวเล็กเบาๆ อย่าบ่น มีแบบนี้จะให้แต่งแบบไหน เขาว่าไม่จริงจัง ก่อนจะจับสายสะพายของตะกร้าที่คล้องอยู่บนบ่าคนตรงหน้า ออกมาจากบ่าบอบบาง แล้วนำตะกร้าไปวางไว้บนคันนา หนักเหมือนกันนะเนี่ย นี่หว่านไปเกือบครึ่งแล้วนะคะ เธอเงยหน้าขึ้นไปบอกกับเขา ก่อนจะก้มลงไปจับขาของเขา นี่จะดึงขาหรือจับปลา พออีกฝ่ายใช้มือคลำขาเขาใต้ดินโคลน เขาก็อดหยอกไม่ได้ ป่านั่งลงบนคันนาเลย ไหนๆก็เปื้อนแล้ว องศานั่งลงบนคันนาตามที่อีกฝ่ายบอกง่ายๆ โดยไม่ห่วงเปื้อน ห่วงสกปรก แล้วก็รู้ตอนนั้น ว่าเธอจะงัดขาเขาขึ้นจากดินโคลน ทีหลังอย่ากระโดดลงทั้งที่ใส่รองเท้าแบบนี้นะคะ ค้ำคุณบอกกับเขา หลังจากงัดขาเขาขึ้นมาจากโคลนสำเร็จ แล้วจับวางพาดบนต้นขาของตัวเอง จัดการถอดรองเท้าผ้าใบยี่ห้อดังออกจากเท้าของเขา เพราะแคนนั่นแหละ พี่บิ๊กเขาช่วยแคนไว้ไม่ให้ล้ม เพราะแคนเสียหลักตอนป่าเรียก เธออธิบายกับเขา แต่เขาก็กอดแคน มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ เธอชี้ให้เห็นความจริงฝั่งตัวเอง ก่อนจะวางรองเท้าอีกข้างของเขาไว้บนคันนา แล้วทำไมต้องมาหว่านข้าวแปลงเดียวกัน เพราะอารมณ์หึงหวงยังไม่เลือนหาย คำถามก็ตามมาต่อเนื่อง เขามีน้ำใจมาช่วย จะให้แคนไล่เขาไปหว่านที่ไหนล่ะคะ แปลงนั้นอาคำกับอาภาก็จองแล้ว เธอชี้ให้เขาดูแปลงนาที่อยู่ติดกัน ส่วนแปลงโน้น ครูดอนกับพี่คริสก็จอง พี่คริส พี่คริสเป็นแฟนของครูดอนค่ะ ชื่อคริสโตเฟอร์ เป็นหนุ่มอเมริกัน เพิ่งมาถึงเมื่อสองวันที่แล้ว เดี๋ยวคงได้ทักทายกันค่ะ ส่วนอีกแปลงปู่เหมาคนเดียว งั้นแปลงนี้ป่าช่วยเอง รับรองเสร็จภายในครึ่งชั่วโมง ค้ำคุณอมยิ้ม แคนว่าเอาสิบนาทีแรกให้รอดก่อนเถอะค่ะ อย่ามาดูถูกกัน เขาว่า โยกหัวคนอายุน้อยกว่าด้วยความมันเขี้ยวปนเอ็นดู ก่อนจะยันตัวลุกขึ้นใหม่ เอาขากางเกงขึ้นหน่อยค่ะจะได้เดินง่าย ค้ำคูณบอกกับเขา แล้วก้มลงไปดึงขากางเกงของเขาขึ้นมาจนถึงครึ่งแข้ง แล้วเงยหน้าขึ้นไปถามเขาอีกครั้ง แน่นไปไหมคะหรือจะพับเอา ความใส่ใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายทำให้ ดึงตัวองศาโน้มลงต่ำไปประทับจูบแนบเรียวปากนุ่มอย่างอดใจไม่ได้ คนเห็น คนถูกจูบโดยไม่รู้ตัวบอกเขาเสียงอุบอิบ หมวกแคนบังอยู่เขาบอกให้สบายใจ แล้วเม้มดูดปากคนตัวเล็กอีกทีถึงได้ตัดใจดึงตัวกลับ แล้วปล่อยให้เด็กสาวจัดการกับขากางเกงอีกข้าง โอเคแล้วจะรอดูว่าจะรอดถึงสิบนาทีไหม เจ้าของแปลงนากระเซ้า ถ้าเกินให้รางวัลด้วยนะ โอเคค่ะค้ำคูณตอบรับเสียงใส ขณะที่องศา หันไปหยิบตะกร้ามาคล้องบ่าเหมือนที่เห็นเด็กสาวทำ มีเทคนิคในการหว่านไหม เขาถามหลังจากควานมือในตะกร้าได้เมล็ดข้าวมาเต็มกำมือ แบบนี้ค่ะ เจ้าของนาก้มลงไปกำเมล็ดข้าวในตะกร้าที่เขาเป็นคนสะพาย แล้วสาธิตวิธีหว่านข้าวให้เขาดู โอเคไม่ยาก ลองดู ค้ำคูณบอกยิ้มยิ้มแล้วยืนดูเขาหว่านข้าว ใช้ได้ไหม เก่งมากค่ะ พอได้คำชมคนไม่เคยหว่านข้าวก็ยิ้มกว้างทีเดียวยิ่งคนข้างๆคอยให้กำลังใจและทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ องศาก็ยิ่งสนุกกับประสบการณ์ใหม่ที่ได้ลอง จนลืมความเหน็ดเหนื่อยและช่วยเด็กสาวหว่านข้าวจนเสร็จโดยไม่หยุดพักเลย อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วพาพี่คริสมากินข้าวที่บ้านนะคะเดี๋ยวแคนทำอาหารไว้รอ ค้ำคูณบอกกับครูและแฟนหนุ่มหลังจากแนะนำคริสโตเฟอร์กับคนข้างตัว ตอนขึ้นมาจากแปลงนา และพากันล้างโคลนออกจากตัวเรียบร้อย พี่บิ๊กด้วยนะคะอาบน้ำแล้วมากินข้าวที่บ้านนะคะเดี๋ยวพี่มาพร้อมดอนกับคุณคริส บุรพาไม่ปฏิเสธน้ำใจของอีกฝ่าย งั้นเดี๋ยวเรามากันใหม่ดิเรกก็ไม่ปฏิเสธ เพราะลูกศิษย์บอกไปก่อนหน้าแล้วว่าจะเลี้ยงอาหารเช้าและกลางวันตอบแทนที่ทุกคนมาช่วยหว่านข้าวซึ่งทำกันมาแบบนี้ทุกปี ปีนี้ต่างจากปีอื่นแค่มีคนมาช่วยเพิ่ม การได้เห็นหนุ่มเมืองกรุงหน้าตาสะอาดสะอ้าน ลงไปลุยดินโคลนในแปลงนา นับว่าเป็นอะไรที่เขาคาดไม่ถึงเหมือนกัน เพราะค้ำคูณไม่ได้บอกว่าอีกฝ่ายจะมาช่วยหว่านข้าวด้วย เดี๋ยวจะมาให้แคนตำส้มตำให้กินคริสโตเฟอร์พูดภาษาไทยสำเนียงแปลงกับเด็กสาวที่รู้จักคุ้นเคยกันมาหลายปี ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้พี่คริสเป็นพิเศษเลย คนพูดไม่ได้คิดอะไร เพราะคุยกันแบบนี้อยู่แล้วจนกระทั่งถูกตบหัวเบาๆด้วยปลายนิ้วของคนยืนเยื้องอยู่ข้างหลัง ค้ำคูณหันไปมองต้นตอ แล้วทำหน้างง ส่วนคริสโตเฟอร์กับดิเรก พากันยิ้ม ในขณะที่บูรพา มีสีหน้าหม่นเศร้ากับภาพที่เห็น เคลียร์กันเอาเองนะ ไปละ เดี๋ยวมาใหม่ ดิเรกบอกกับเจ้าของบ้าน แล้วพยักหน้าชวนคนรักกับเพื่อน ก่อนที่ทั้งสามจะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้าน มีอะไรคะ ค้ำคุณยังทำหน้างง นี่ยังไม่รู้ตัวอีกหรอ เด็กสาวพยักหน้างึกงัก ที่บอกจะจัดให้เป็นพิเศษไง ค้ำคุณเลิกคิ้ว ทำหน้างงหนักกว่าเดิม น้ำเสียงห้วนๆตอนตอบเธอ ทำราวกับเบื่อหน่ายในความบื้อของเธอ แล้วเธอพูดผิดตรงไหนล่ะ ใครให้ใช้คำว่าพิเศษพร่ำเพรื่อ ความหมายของมันก็บอกอยู่แล้วว่าสำหรับคนพิเศษ เธอถึงบางอ้อตอนนั้นเอง เด็กสาวอมยิ้ม เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้เจอเรื่องแบบนี้ในชีวิต ไม่ต้องมายิ้ม คนตัวโตกว่าปั้นเสียงเข้มมองตาดุ แต่อีกฝ่ายก็ยังยิ้มหวานสู้เขา ผิดไปแล้วค่ะ ต่อไปจะไม่พูดอีกแล้ว โอเคไหมคะ ไม่พูดกับคนอื่น ไม่พูดกับคนอื่นค่ะ เธอว่าตามเขายิ้มยิ้ม พูดกับป๋าคนเดียว พูดกับป๋าคนเดียวค่ะ เธอว่าตามเขาอย่างว่าง่าย ยิ้มกว้างกว่าเดิม ถ้าได้ยินอีกจะให้ทำยังไง จะให้ป๋าลงโทษยังไงก็ได้ พอเด็กสาวว่าง่าย คนขี้หึงก็ยิ้มง่ายๆเช่นกัน จำคำพูดตัวเองไว้ด้วยนะ ค้ำคุณยกมือขึ้นตั้งฉาก องศาอมยิ้ม ก่อนจะเอามือไปแปะกับฝ่ามือเล็ก ทำสัญญากัน ทีนี้ก็ไปอาบน้ำได้แล้วนะคะ ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน งั้นเดี๋ยวแคนหาของปู่ให้ใส่ไปก่อน ระหว่างรอเสื้อแห้งค่ะ เดี๋ยวแคนเอาชุดไปซักให้ วันนี้แดดแรง ตากไม่นานก็แห้ง ค้ำคุณบอกขณะเดินนำเขาไปทางหลังบ้าน แล้วแคนไปร้องเพลงกี่โมง วันนี้เธอมีคิวไปร้องเพลงกับรถแห่ ค่ำก็ต้องไปทำงานที่ร้าน แม้จะทราบว่างานของเด็กสาวเป็นแบบนี้ และเธอก็แกร่งพอ แต่พอวันนี้มีงานหว่านข้าวเข้ามาแทรก เขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้ นัดกับคนอื่นๆที่บ้านพี่ก้าวตอนบ่ายสองค่ะ งั้นวันนี้ป๋าไปด้วย ค้ำคุณหันไปมองหน้าเขา แล้วอดถามไม่ได้ จะไปทำไมคะ กว่าจะเสร็จก็หกโมงเลยนะ อยากเห็น เดี๋ยวถ้าเบื่อป๋าขับรถกลับเอง พออีกฝ่ายบอกแบบนั้น ค้ำคุณก็ไม่ได้ห้ามเขา ปู่น่าจะใช้ห้องน้ำอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แคนจะไปเอาผ้ามาให้เปลี่ยนก่อน เดี๋ยวแคนจะซักเสื้อให้เลย ป๋าอาบตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ของเขาคือลานปูนที่มีตุ่มน้ำตั้งอยู่ ซึ่งเป็นที่ที่เจ้าของบ้านใช้ซักผ้า แน่ใจเหรอคะ องศาไม่ได้ตอบ แต่ยื่นมือออกไปยกหัวคนถามด้วยความเอ็นดู ขณะที่ริมฝีปากเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขอผ้าผืนหนึ่ง งั้นเดี๋ยวแคนไปเอามาให้ค่ะ พอเขายืนยันแบบนั้น ค้ำคูณก็ไม่ขัดใจ เด็กสาวเดินเข้าไปในบ้าน แล้วกลับมาหาเขาอีกครั้ง พร้อมผ้าขาวม้าสองผืนในมือ ยื่นให้เขาพร้อมกับขวดสบู่เหลวและแชมพูกับครีมนวดผม เขาเปิดน้ำใส่กะละมังไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนเธอกลับมา โดยมีรองเท้าผ้าใบแบรนด์ดังของเขาแช่อยู่ในนั้น เดี๋ยวแคนซักรองเท้าให้ก่อน ป๋าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในครัวก็ได้ค่ะ เปลี่ยนตรงนี้แหละ อย่าแอบมองก็แล้วกัน เขากระเซ้า แล้วหัวเราะ ตอนที่คนยืนอยู่ลานปูนด้วยกัน หันมาส่งค้อนให้ พอเขาคลี่ผ้าขาวม้าออกและเอาไปพันเอว ค้ำคูณก็หันไปเปิดน้ำใส่กะละมังอีกใบ แล้วนั่งลงซักรองเท้าในกะละมังให้เขา แคน ซักรองเท้าให้เขายังไม่เสร็จ เสียงนั้นก็ดังขึ้น เรียกเธอให้หันไปหาเขา อะไร คำพูดหลุดออกมาแค่นั้น ค้ำคูณก็อ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออกดื้อๆ ขณะที่เธอนั่งลงซักรองเท้าให้เขา เขาเอาผ้าขาวม้าพันเอวไว้แล้วนะ พอหันไปมองอีกที ทำไมทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือแค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวล่ะ อะไรกัดป๋าก็ไม่รู้ ผื่นแดงเป็นปื้นเลย ได้ยินเขาบอกแบบนั้น ความร้อนที่อาบทาทั่วใบหน้าตอนหันมาเห็นเขาในสภาพเกือบเปลือย ก็เหมือนจะหายไปในทันที ค้ำคูณเปิดน้ำล้างมือ แล้วลุกขึ้นเดินไปหาเขาด้วยความเป็นห่วง ไหนคะ ที่ต้นขา เขาชี้ให้เธอดู ที่น่องก็มี ค้ำคูณก้มลงดูผื่นสีแดงที่เขาชี้บอก ก่อนจะเงยหน้าขึ้นถามเขาด้วยสีหน้ากังวล เจ็บไหมคะ องศาส่ายหน้า ตอนแรกที่เห็นว่ามีผื่นขึ้นตามขาก็ตกใจ แต่ตอนนี้เขานึกอยากให้มันลามมาถึงโคนขาซะอย่างนั้น เมื่ออารมณ์ปรารถนาทำท่าจะวิ่งแซงทุกสิ่งอย่างในเวลานี้ แล้วเหมือนว่าตอนนี้เด็กก็จะรู้ทันอารมณ์ของเขาด้วย เพราะแก้มเนียนเริ่มซับเลือดฝาดสาวให้เขาเห็นแล้ว เพราะแค่นั้นแหละ ค้ำคูณตวัดค้อนวงใหญ่ออกไปทันที เขาไม่ได้ต่อว่าที่เธอเป็นต้นเหตุให้เขามีผื่นตามตัว แต่เขาว่าเธอ เพราะส่วนที่ทำให้บ็อกเซอร์เขาป่งนูนกำลังขยายตัว ลำพังขนาดตอนที่เขายังไม่ตื่นตัวก็เต็มมือเธอแล้ว พอมันขยายตัว เพราะโดนกระตุ้นเร้า มันก็เลยยิ่งเห็นชัด แล้วเขาก็ชอบพูดให้เธอหน้าร้อน และชอบโยนให้เป็นความผิดของเธอ เมื่อคืนก็ตั้งหลายครั้ง กว่าเธอจะทำให้มันสงบ ถ้ามันยังตั้งอยู่แบบนี้ กลับไปป๋าก็นอนไม่หลับ เพราะประโยคนั้นของเขา ภาระหนักเลยตกที่เธอ แล้วนี่เขาก็มาเป็นอีก ปกติมันควรจะมีเวลาไหม หรือยังไง งั้นป๋าก็รีบอาบน้ำ แล้วไปอยู่ไกลๆแคน ซักผ้าอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวแคนเอายาไปทาให้ องศาหัวเราะ แล้วก็อดแกล้งอีกฝ่ายไม่ได้ ทาอะไร ทาผื่นค่ะ คนอายุน้อยกว่า ตอบกลับเสียงกระแทกนิดๆ อีกฝ่ายก็เลยหัวเราะต่อเนื่อง แต่ก็ไม่วายแหย่ต่อให้เด็กหน้าแดง นั่นสิ ถ้าเป็นเจ้านี่ ตอนนี้ก็มีแค่มือกับปากแคนที่ทำให้มันหายแข็งได้ ป๋า เสียงเอ็ดดังขึ้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่ดังเท่ากับเสียงหัวเราะของคนได้แกล้งเด็ก ชอบแกล้ง องศาหัวเราะอีกเล็กน้อย ขณะที่มือยื่นออกไปโยกหัวคนตัวเล็กด้วยความเอ็นดู ไม่แกล้งแล้ว เดี๋ยวช่วยซัก ไม่ต้องหรอกค่ะ อาบน้ำเลย เดี๋ยวผื่นจะลามไปมากกว่าที่เห็น แค่ไม่กี่ตัวแคนซักเอง ขอบคุณค่ะ เขาก้มลงไปจุ๊บเลียวปากนุ่มเร็วๆ พร้อมคำขอบคุณอ่อนหวาน เมื่อคิดถึงสถานที่ หมวกซักด้วยไหมคะ องศาถอดหมวกแก๊ปออกจากหัวส่งให้เด็กสาว จากนั้นถึงเอาผ้าขาวม้าพันเอว แล้วลงมือถอดบ็อกเซอร์ ถ้าผ้าหลุดเอวอย่ามองนะ เขาพูดประโยคนั้น ตอนหย่อนบ็อกเซอร์ลงในกระมังซักผ้า ก็เลยได้เห็นคนตัวเล็ก หันมาตวัดสายตาค้อนเขาอีกรอบ ขณะที่เขาหัวเราะชอบใจ ถ้าไม่กลัวแคนเหนื่อย ให้แคนสระให้แล้ว ค้ำคูณเงยหน้าขึ้นไปยิ้มให้เขา ภาพที่เธอเห็น คือหนุ่มผิวพรรณดี หน้าตาสะอาดสะอ้าน นุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียว เขากำลังขยี้มือกับผม ท่ามกลางฟองสีขาวเต็มหัว หลังจากเทน้ำราดรดตัว และมีบางส่วนกระเด็นมาโดนเธอ เหมือนคนตักน้ำอาบ อยากจะอาบน้ำให้เธอด้วย เขาเห็นตัวเธอเปียกแล้วนั่นแหละ เพราะขึ้นมาจากแปลงนา ก็ล้างตัวที่ก๊อกน้ำหน้าบ้านกันเลย เอาไว้คราวหน้านะคะ ค้ำคูณบอกกับเขายิ้มยิ้ม แล้วหันมาซักผ้าในกะละมังต่อ ผ่านไปพักใหญ่ เธอก็ได้ยินเสียงเขาดังขึ้นอีกครั้ง ป่านุ่งผ้าขาวม้าเลยก็ได้นะ ค้ำคูณหันไปหาเขาอีกรอบ เขาอาบน้ำเสร็จแล้ว เอาเสื้อไหมคะ เดี๋ยวแคนไปหาเสื้อปู่มาให้ใส่ก่อน ไม่ใส่เป็นอะไรไหม หลายครั้งที่เขาแวะมาบ้านเธอ แล้วเห็นปู่ของเธอใส่แค่กางเกงหรือสลง แล้วไม่ใส่เสื้อ แต่จะมีผ้าขาวม้าพาดไว้บนบ่า เหมือนเป็นของใช้สารพัดประโยชน์ ที่ต้องมีประจำตัว เพราะเขาเห็นแกใช้ปัดโต๊ะ เช็ดเหงื่อ เช็ดมือ หรือบางครั้งก็เอาไว้โพกหัว ถ้าตอนนั้นเขามาเจอแกกำลังปลูกต้นไม้หรือทำงานกลางแจ้ง ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่อายอาภา เดี๋ยวอาภาจะมาช่วยทำอาหาร อาภาคงไม่อ่านกินป๋าหรอกเขารู้ว่าป๋าเป็นของแคน ค้ำคูณส่ายหน้าน้อยๆริมฝีปากแยกยิ้มบางๆงั้นก็นุ่งดีๆแล้วกันอย่าปล่อยให้หลุดเอวองศาหัวเราะ หวงของป๋าเหรอ เธอตวัดค้อนเขาออกไปอีกครั้งแล้วถามเรื่องทายาขณะที่เขาเปลี่ยนผ้าเปียกออกจากตัว ป๋าจะทายาเลยไหมเดี๋ยวแคนไปเอามาทาให้ก่อน ลืมเอาผ้ามาให้ป๋าเช็ดผมด้วยเด็กสาวถามพลางเปิดน้ำล้างมือ เดี๋ยวแคนค่อยมาล้างผ้าป๋าไปรอที่เปลก็ได้ค่ะ พอคิดว่าเขาต้องมีผ้าเช็ดผมที่เพิ่งสระ เด็กสาวก็เดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งโดยไม่รอคำตอบจากเขาก่อนจะกลับออกมาหาเขาอีกครั้งพร้อมหมอนและผ้าขนหนูผืนเล็กที่หยิบมาจากห้องนอนของตัวเองรวมทั้งยาทาแก้ผดผื่นคันที่จะเอามาทาให้เขาด้วย แต่เขาไม่ได้ไปรอเธออยู่ที่เปลไม้ไผ่สานใต้ต้นคูนตามที่เธอบอก แล้วตอนนี้เขาก็กำลังก้มๆเงยๆอยู่กับกะละมังซักผ้าของเธอ เขากำลังล้างผ้าที่เธอทำค้างเอาไว้ เสื้อผ้าของเขานั่นแหละ แต่ทำไมตอนนี้เธอถึงรู้สึกร้อนที่ขอบตา เขาเป็นลูกชายคนเดียว เป็นทายาทของบริษัทใหญ่อันดับต้นๆของไทย เป็นหนุ่มนักเรียนนอก แน่นอนว่าที่บ้านเขารวยแน่ๆล่ะ แม้เธอจะไม่รู้ว่ารวยขนาดไหน แต่ที่แน่ๆต้องมีคนทำงานพวกนี้ให้ โดยที่เขาไม่ต้องหยิบจับทำเอง แต่ตอนนี้ เขากำลังล้างผ้าและเอามันขึ้นตากเอง ก่อนหน้านี้เขาก็ใช้ขันตักน้ำจากตุ่มอาบน้ำโดยไม่มีท่าทีอิดออด การที่เขาลงไปลุยดินโคลนในแปลงนาช่วยเธอหว่านข้าวจนเสร็จโดยไม่มีท่าทีขยะแขยงโคลนเละๆ ก็ทำให้เธอประทับใจในตัวเขามาก แต่ก็ไม่คิดว่า จะได้มาเห็นเขาล้างผ้าตากผ้า ทั้งที่เธออาสาทำให้ด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องซึ้ง ป๋าแค่ล้างผ้าแล้วเอาขึ้นตาก ได้ยินประโยคนั้นลอยมา ค้ำคูณก็อมยิ้มน้อยๆ ที่แท้เขาก็เห็นเธอแล้ว น่าจะตั้งแต่ตอนเธอออกมาจากบ้านด้วย แถมรู้ว่าเธออยู่ในอารมณ์ไหนด้วยสิ ใช่ เธอซาบซึ้งใจกับสิ่งที่เขาทำทั้งหมดในวันนี้นั่นแหละ ค้ำคูณเดินเข้าไปหาเขา ตอนที่เขาตากผ้าผืนสุดท้าย รอยยิ้มยังฉาบไล้ริมฝีปากสีแดงระเรื่อตอนไปหยุดยืนข้างๆเขา เก่งมากเลยค่ะ คนได้คำชมยิ้มกว้าง ก่อนจะยื่นมือออกไปลูบผมเด็กสาว แคนเหนื่อยมาตั้งแต่เช้าแล้ว น้ำเสียงนุ่มนวลกับสัมผัสอ่อนโยน และแววตาเต็มไปด้วยความห่วงใยจริงใจ ทำให้ขอบตาของเด็กสาวร้อนเผาอีกครั้ง ค้ำคูณกระพริบตาถี่ๆ ก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาให้เขาเห็น แต่เหมือนองศาจะรู้ เขาดึงตัวเด็กสาวเข้ามากอด โดยไม่สนใจว่าชุดที่อีกฝ่ายใส่นั้น เปื้อนเหงื่อเปื้อนโคลนมาตั้งแต่เช้า ถ้ารถแห่เขาหาคนร้องแทนได้ ป๋าไม่ให้ไปนะวันนี้ หรือถ้าเธอหยิ่งในศักดิ์ศรีให้น้อยกว่านี้สักนิด เขาก็คงเอาเงินใส่ในบัญชีให้เธอไปแล้ว แคนทำไหว เขาเพิ่งอาบน้ำ ตัวยังชื้น แต่เขาก็แยกออกว่าความอุ่นชื้นจุดเล็กๆบนหน้าอกของเขา คือน้ำตาของเธอ องศายกมือขึ้นวางบนหัวของคนในอ้อมแขน ยีผมยุ่งที่มัดรวมเป็นก้อนกลมไว้บนหัวเบาๆ ถ้าไม่เห็นเธอทำงานหนักมาตั้งแต่เช้า เขาก็อยากเอาตัวเธอไปนอนที่เปลด้วยกัน แล้วให้เธอทายาให้เขา แต่พอคิดถึงงานที่รออยู่ข้างหน้า เขาก็ต้องหักห้ามใจ และกวนเธอให้น้อยที่สุด ไปอาบน้ำไป ปู่อาบเสร็จหรือยัง เดี๋ยวป๋าทายาเอง ค้ำคูณเงยหน้าขึ้นมองเขา ยิ้มให้เขา ขณะที่น้ำใสคลอหน่วยตา รักป๋ามากๆก็พอ เด็กสาวอมยิ้ม พยักหน้าเงือกงักแทนคำตอบรับ ก่อนจะยื่นหมอนกับผ้าและยาให้เขา แล้วเดินกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง ตอนเขาแยกไปที่เปล พร้อมของที่เธอเอามาให้